เพื่อนแม่เก็บดอกไอ้ฟันสิงโตมาได้500ดอกนะจ๊ะแม่จะมาเฮ็ดน้ำผึ้ง มาชมกันจ้าแม่ก็จะไปล้างก่อนนะจ๊ะ ตัดมาได้500ดอกแล้ว แม่ก็จะเอามาผึ่งแล้วก็สิ แกะไอ้ เอาออกจากเกเอาแต่ไอ้เกสรมันเนาะ จะเอาขวนมันออกเพราะว่าอยากได้ให้มันเป็นสีเหลืองน้ำผึ้งนะ บางคนเขาเจ้าก็เอาทั้งขวนมันก็ได้ต้มใส่กันเลยแต่แม่อ้อยสิมานั่งแกะก่อนเนาะจ้ะแกะแล้วจั่งสิเอาไปต้มเนาะจ้ะ เอาแกะออกจากขวนแล้วเนาะจ้ะแต่ว่าก็แกะบ่เบิดคักดอก จะเอาไปต้มบัดทีนี้ แม่ก็สิมาทำการต้มเนาะจ้ะ การต้มนี่ก็ ดอกอันนี้500ดอกเนาะจ้ะแม่อ้อยแกะ แล้วก็มีบักนาวเอา บักนาวหนึ่งลูก ส้มหนึ่งลูกนะจ๊ะกับน้ำ1 ลิตร น้ำ1 ลิตร บักนาวกับฝานเป็นแว่นนะจ๊ะ ฝานเป็นแว่นแว่น แว่นแบบนี้ ส้มก็คือกันนะจ๊ะก็จะฝานเป็นแว่นๆคือกัน ร้านจ้ะ นี่จ้ะ แล้วก็ ใส่นี่ลงไปในมาน้ำ1 ลิตร เทลงไป แล้วก็เลี้ยงสุก นี่บ่เอาดอกนะ มะนาวน้ำผึ้งลงไปนะจ๊ะ เราจะต้มให้ ใช้เวลา30นาทีนะจ๊ะในการต้มนี่มันอาจจะใช้เวลา30นาที30นาทีแล้วเนาะจ้ะแม่อ้อยต้ม ได้ที่แล้วได้เวลาแล้ว เปิดฝาออก เปิดฝาไว้ แล้วปิดไฟ จะรอให้มันเย็นก่อนเนาะจ้ะรอให้มันเย็นจั่งสิมากรองเอาแต่น้ำล่ะจั่งค่อยมาเฮ็ดน้ำผึ้งเนาะจ้ะ ปิดไฟไว้ปิดฝาไว้ได้ไอ้ น้ำผึ้งไอ้น้ำไอ้ดอกฟันสิงโตแม่อ้อยกรองมาแล้วเนาะมันเย็นเนาะ มันก็ได้สีสวยเหลืองแล้ว บัดนี้ก็เอาน้ำตาลมาเคี่ยวแล้วบัดนี้เคี่ยวน้ำตาล เปิดไฟแล้วบ่
Da weißt du gar Wasser, da tut dir müssen nicht rein.
เคี่ยวน้ำตาลใส่กันก็น้ำอันนี้แหละน้ำที่แม่อ้อยได้มานี่แหละ แล้วเราก็จะเคี่ยวไปเรื่อยๆแล้วก็มาดูกันนะจ๊ะ คนเรื่อยๆเพิ่นว่าบ่ให้น้ำตาลไหม้ เคี่ยวมา2 ชั่วได้2 ชั่วโมงแล้วเด้นี่พี่น้อง สีสวยงามบ่น้ำผึ้งแม่อ้อยอะครั้งแรกเด้เนี่ย แล้วจะเอาบางปาไว้ให้มันเย็นสักหน่อยก่อนจั่งค่อยสิกรอกใส่ขวดเนาะจ๊ะ ซิมมันกัน แซ่บแท้
Very good.
แล้วแล้วจ้าเป็นน้ำผึ้งแล้วบัดทีนี้แล้วแม่อ้อยวางไว้ให้มันเย็นสักหน่อยจั่งสิกรอกใส่ขวดนะจ๊ะ ไอ้ความหนืดความหยังก็แล้วตามไอ้ที่เรามักนะจ๊ะแต่ว่ามันเย็นมันก็จะหนืดกว่านี้มัน เอาไปวางไอ้ตักออกมาวางไว้แล้วมาพิสูจน์มาไอ้นั่นให้มันเย็นแล้วก็มาเบิ่งมันไหล อ้อยๆพอแล้วเด้อจ้ะ